หูฟังจาก Jeep รุ่นใหม่ล่าสุดมีสายคล้องคอให้ด้วย และของนี้หนึ่งกล่องจะมีอะไรบ้างมาดูกันเลย สีดำเข้มเลยนะครับ unbox มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ขออีกหนึ่งกล่องก็จะมี นี่เลยครับ หูฟังจาก Jeep รุ่นใหม่ล่าสุด JP EW 110 สายชาร์จแบตเตอรี่แบบ Type C ป้ายห้อยคอสแตนเลส สายคล้องคอ และคู่มือกล่องเคสดีไซน์สวยหรูแปลกใหม่เลยนะครับ อันนี้เป็นทางด้านข้าง ตรงนี้มีไฟ ห่วงใส่สายคล้องคอ รูชาร์จแบตเตอรี่แบบ Type C และหูฟังของเรา อันนี้เป็นทางด้านนอก อันนี้เป็นทางด้านใน เปิดบลูทูธที่โทรศัพท์มือถือขึ้นมาค้นหาอุปกรณ์ที่มีชื่อว่า JP EW 110 แล้วแตะเชื่อมต่อ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันนะครับ ผมเร่งเสียงสุดเลยนะ ตอนนี้คลิปวิดีโอกำลังเล่นอยู่นะครับ ถ้าหากว่าต้องการเพิ่มเสียงในคลิปวิดีโอให้แตะ1ครั้งที่หูฟังด้านขวา เสียงในคลิปวิดีโอจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าหากว่าต้องการลดเสียงในคลิปวิดีโอให้แตะ1ครั้งที่หูฟังด้านซ้ายนะครับ เสียงในคลิปวิดีโอก็จะลดลงไปนะครับ ถ้าหากว่าต้องการจะหยุดเล่นคลิปวิดีโอชั่วคราว แตะเร็วๆ2ครั้งนะครับ คลิปวิดีโอจะหยุดเล่น ถ้าหากว่าต้องการให้คลิปวิดีโอกลับมาเล่นเหมือนเดิมก็แตะเร็ว2ครั้ง คลิปวิดีโอก็จะกลับมาเล่นเหมือนเดิม ถ้าหากว่าต้องการเล่นคลิปวิดีโอถัดไปให้แตะเร็ว3ครั้งที่หูฟังด้านขวาจะเริ่มเล่นคลิปวิดีโอถัดไป ถ้าต้องการย้อนกลับมาเล่นคลิปวิดีโอเดิมให้แตะเร็ว3ครั้งที่หูฟังด้านซ้าย จะกลับมาเล่นคลิปวิดีโอเดิมนะครับ ถ้าต้องการเข้าสู่ game mode ให้กดค้างไว้ที่หูฟังด้านขวานะครับ ที่หูฟังด้านขวาจะได้ยินเสียงคำว่า game mode ถ้าต้องการกลับมาที่โหมด music ให้กดค้างไว้ที่หูฟังด้านขวา จะกลับมาที่โหมด music ถ้าต้องการเรียกใช้งาน Siri ให้กดค้างไว้ที่หูฟังด้านซ้าย แล้วคุยกับ Siri ได้เลย เดี๋ยวลองใส่ให้ดูนะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้ และแบบนี้ จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ ใส่สบายหูกระชับหูกล่องเคสชาร์จมีขนาดแบตเตอรี่อยู่ที่ 300 มิลลิแอมป์นะครับ ใส่หูฟังเข้าไปปุ๊บ ชาร์จแบตเตอรี่อัตโนมัติเลย และมีสายคล้องคอให้ด้วย มีเลือกทั้งหมด 3 สี มีสีดำ สีขาว แล้วก็สีเขียว กดสั่งซื้อตะกร้าสีเหลืองมุมซ้ายมือหน้าคลิปนี้ได้เลย มีเก็บเงินปลายทางให้ด้วย มีข้อสอบถามเพิ่มเติม พิมพ์พูดคุยไปได้ในคอมเมนต์เลย